คุณผู้ชมครับขนาดน้ำท่วมก็ยังมีดราม่าครับ คนภาคอีสานหรือคนภาค ตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเราเนี่ยพอไปช่วยกลับกลายเป็นว่าเป็นประเด็นว่า มีประเด็นขึ้นมาที่ว่า ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณ คนอีสาน โอ้โหคำนี้เหยียดเลยนะ จริงๆอยู่ในประเทศไทยไม่น่าจะมีคำนี้ฮะเพราะว่าเรารวมกันและเป็นภาคต่างๆภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ไม่น่ามาเหยียดกันแบบนี้หรอกครับ คนตั้งใจไปช่วยบ้างก็โดนไล่โป้งบ้าง มันหลายๆอย่างที่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นมานะฮะผมถามว่าคนไทยที่เขาไปช่วยนี่ก็อยากไปช่วยไหมฮะพอไปเจออย่างนั้น เขาก็ไม่อยากจะไปช่วยใช่ไหมฮะลองเป็นผมหรือเป็นท่านหรือเป็นคนอื่นสิครับถ้าไปแล้วมีการดราม่าเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธ ไล่บ้างคำพูดคำจาบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างคำเหยียดบ้างว่าไม่อยากเป็นหนี้ติดหนี้บุญคุณคนอีสานบ้างแหละ พูดมาได้ยังไงครับบ้างก็บ่นว่าเออให้ข้าวกล่องแล้วก็ต้องให้เงินด้วย เออมันก็เป็นประเด็น ไปเยอะแยะมากมายกันไปแล้วคนที่ไปช่วยก็ท้อแหละฮะ ใช่อยู่ครับว่าจังหวัดท่านเดือดร้อน คนไปช่วยนี่เขาไปด้วยใจนะฮะ เขาไปด้วยใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบางคนเนี่ย ค่าน้ำมันเขาก็ไม่คิดบางคนบริจาคเข้าไปก็หวังเพื่อจะให้ช่วย ไม่ พอไปเจอหน้างานแล้วสารพัดปัญหาจริงๆครับ นะสารพัดปัญหาจริงบ้างก็บ่นว่าข้าวกล่องไม่อร่อยไม่ฮาลาลบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างนะ ทำให้คนไปช่วยท้อ ลองเป็นท่านเป็นผมเป็นเราหรือเป็นคนอื่นที่เราอยากจะไปช่วยแล้วไปเจอแบบนั้นผมถามท่านหน่อยครับอยากเดินออกมาไหมฮะ มันเสียกำลังใจครับมันเสียกำลังใจโอ้โหหลายๆอย่างจริงที่เราเกิดประเด็นขึ้นมา นี่แหละครับทำให้เรามองเห็นว่าโอ้เนาะ อยากไปช่วยไหมเนี่ย ช่วยดีไหมเนี่ยเออ มันเกิดประเด็นขึ้นมาหลายๆคำถามขึ้นมาว่าช่วยดีไหม ไปช่วยดีไหมหรือไม่ช่วยดี คนเดือดร้อนก็มีคนที่ไม่อยากให้ช่วยก็มี เออเอายังไงล่ะครับ จริงๆผมเป็นกำลังใจนะไปยังเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับที่ไป ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเวลานั้นน้ำก็เชี่ยวแรงเจอปัญหาหลายๆอย่างหน้างานอันนี้ให้กำลังใจกันครับ เราให้กำลังใจเต็มที่ว่าเจ้าหน้าที่ก็คือคนที่ไปช่วยนั่นแหละ ก็เต็มที่ นะครับมันเจอปัญหาหน้างานมันเยอะเราก็เข้าใจอยู่ศิลปินดาราคุณกันจอมพลังก็ไป หลายๆท่านก็ไปช่วยกัน นะครับ ก็ถ้าเกิดดราม่าแบบนี้ถ้าเป็นท่านเป็นเราผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออมันบั่นทอนความรู้สึกของคนไปช่วยนะ เอออะไรที่มันอยู่ในใจได้อะไรที่ควรเก็บได้ก็เก็บไป นะครับบางคนออกมาตะโกนด่าว่าล่าช้าว่างั้นอย่างเงี้ยก็คือไปช่วยแล้วอะฮะ ล่าช้าเพราะว่าอะไรมันเข้าไปไม่ถึงฮะเออมันเข้าไปยากมันเข้าไปลำบาก นะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ อยากให้เข้าใจ เจ้าหน้าที่ด้วย นะครับชาวบ้านเองก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยเราคนไทยฮะต้องใจเย็นๆครับ นะต้องใจเย็นๆการเข้าไปช่วยเหลือมันยาก มันลำบากเราเข้าใจจุดนั้น นะครับอยากให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายเจ้าหน้าที่เองก็ พยายามไปช่วยเต็มที่แล้วล่ะนะครับนะสุดกำลังจริงๆนะบางที่มันก็ไม่ถึงจริงก็ต้อง ก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะยังไงก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เลย นะครับ น้ำบริเวณน้ำตอนนี้เริ่มลดในบางส่วนเริ่มลดไปบ้างแล้วบางส่วนก็ยัง ก็ยังก็ยังอยู่ในวิกฤตอยู่อันนี้ก็เป็นกำลังใจ นะครับยังไงก็อีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปให้พี่น้องที่กำลังได้รับผลกระทบภาคใต้อยู่ในขณะนี้ทุกท่านผมเป็นกำลังใจให้หนึ่งกำลังใจกันแล้วกันสู้ๆกันครับ